วันนี้มาถึงวัดอ่าอะไรนะครับ
วัดลุ่มครับวัดลุ่ม
มาไหว้ศาลสมเด็จพระเจ้าตากเนาะ
ที่จังหวัดระยองนะครับ
ส่วนระยองครับ
วันนี้วันพระด้วย
เออวันนี้วันพระด้วยเนาะ
จะเป็นไปไม่ได้ที่เราจะไม่เข้าวัด
แล้วแล้วที่ศาลพระเจ้าตากเนี่ยขอพรเรื่องอะไรครับ
ขอพรเรื่องหนี้สินนะครับ
หนี้สินอืม
กิจอะไรเงี้ยประมาณเนี้ย
อ๋อ
อากาศก็สบายมากเลย
อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วกรุณาถอดรองเท้าอ่ะ
เดี๋ยวดูที่วัดเลยไหมดูบรรยากาศ
อ่ะ
แค่
อยากรู้ประวัตินะคะ เราก็มาถามสาระพลอยได้เลย
อ่ะ
อยากรู้ไปที่ป้ายเลยจ้ะ
<laughs> พูดไปแล้วเจ็บคอ อันนี้คือที่ไหนเหรอคะ
อันนี้คือวัดลุ่มมหาชัยชุมพลจ้า
อืมทำไมถึงชื่อนี้อ่ะ
ของที่จังหวัดระยอง ก็ก็ตามประวัติต้องเปิดแมสไหมตามประวัติตรงป้ายเลยจ้ะ
เปิดไหม ระวัง เฮ้ยไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็วัดลุ่มนะก็คือชาวบ้านแล้วก็คือเอ่อพระสมเด็จพระสังฆราชเจ้านะเอ่อหม่อมราชวงศ์นิ่มนะท่านก็เคยเป็นสังฆราชมณฑลจันทบุรี ท่านก็ให้ชื่อว่าวัดลุ่มเป็นเหมือนที่รวมชาวบ้านเพราะแถวนี้เมื่อก่อนจะมีวัดลุ่มกับวัดเนิน
อืม
และชาวบ้านเดิมก็คือวัดมหาชัยชุมพลทีนี้ก็เลยรวมเรียกว่าวัดลุ่มมหาชัยชุมพลแต่จุดเนี้ยเป็นที่สำคัญคือมีศาลสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่เป็นศูนย์จิตใจของชนเขาภาคตะวันออกโดยเฉพาะระยองจันทร์แล้วก็ต้นนี้ค่ะตามป้ายก็คือว่าเป็นต้นสะตือที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและตอนนั้นที่รวบรวมไพร่พลมาก็คือเอาช้างเอาม้าเนี่ยมาผูกต้นนี้แหละ
ใกล้ๆกันเลย
อืมใหญ่มาก
ตามพศเลยจ้ะลบบวกลบเอาสองร้อยสามสิบ สองสามหนึ่งศูนย์กับพศนี้ก็ตามอายุนั้นเลย
พาเดินเข้าไปชมข้างในหน่อย
ใช่
น้ำโมเดี๋ยวเขามาถ่ายพาเดินเข้าชมข้างในศาลหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็อันนี้ศาลไปเดี๋ยวเราจะเข้าชมกันนะคะพอดีช่วงนี้เป็นช่วงวิดวิดนะคะเราก็ต้องมีหน้ากากกันโดนปรับสองหมื่น
อ่าฮะ
โอ้ไม่ใช่กันเชื้อโรคด้วยอะไรอย่างนี้
ครับ
ก็อย่างว่าเป็นไปตามความเชื่อ ซึ่งพระรูปนี้เขาก็เชื่อว่า สร้างเทียบเท่าพระองค์ท่านอันนี้ก็จะเป็นแบบภาพหรือว่าปางในการ
อืม
ประทับบัลลังก์นั่นเองค่ะ ก็คือที่นี่เหมือนท่านมาพักแรมในการเตรียมตัวที่จะไปเข้าตีเมืองจันทร์ใช่ไหมคะท่านผู้รู้แนะนำต่อได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มา
<chuckles>
พระองค์ท่านกันในที่นี้ค่ะ
นั่นคือพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านเหรอครับ
ใช่ค่ะก็เป็นพระบรมรูปนะคะค่ะอันนั้นพระบรมฉายาลักษณ์ก็คือคนในความจินตนาการเนาะเพราะไม่มีใครเกิดทันจริงๆอันนี้เขาก็เชื่อว่าคนเราต้องใช้อาศัยก่อนต้องแจ้งว่าเป็นความเชื่อ
ครับ
ว่าเป็นรูปท่านค่ะตามสัญลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณะใดก็คือท่านก็คือวีรบุรุษแล้วก็เป็นบุรพกษัตริย์ที่พวกเรานับถือกัน
อืม
โอเคแล้วค่อยเจอกันเนาะบายบาย
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ก็ตอนที่ระยองเนี่ยเราไปวัดลุ่มมาแล้วนะคะ
อ่ะ
ตอนนี้ถึงนี่
ที่ไหนแล้วครับ
จันทบุรีแล้วจ้า และบริเวณที่เรายืนอยู่นี้นะคะ ก็คือค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรี
อือฮึ
หรือถ้าเกิดเรียกย่อๆแบบยาวๆ หรือย่อๆ ก็ค่ายพลสองปนสองพลย
ย่อๆดีกว่า ครับ
ค่ายพันสอง
ย่อแล้วใช่ไหม
อ่าฮะฐานราบที่สองพลยแค่นั้นเองค่ะ
อืม
อืม ย่อใช่ไหมคะอ่ะและนี่เลยค่ะ เมื่อมาถึงจันทบุรีและโซนนี้คือแนวกำแพงเมืองจันทบุรีด้านทิศตะวันออก ก็คือว่าเป็นเมืองโบราณ และต้นไม้ดูสิคะกี่คนโอบ นี่คือเป็นต้นไม้เก่าแก่
อ๋อ
คือในค่ายเนี่ย อันนี้ค่ายทหารที่ยังมีการเราน่าจะคาดว่าจะเป็นต้นมะฮอกกานีนะคะ
นี่ต้นอะไรครับ ใช่เหรอ
ใช่ไหม ถ้าถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้นะคะ
ใช่เหรอ
เพราะเราไม่ใช่นักพฤกษศาสตร์ แต่เรารู้แค่ว่าตรงเนี้ยคือกำแพงคูเมืองเดิม และเมืองเดิมไม่ได้มีทำรั้วอะไรแต่ว่าเนี่ยเป็นสันดินขึ้นมาและขุดพบค่ะ และพิเศษเลยวันนี้ทริปนี้ โดยวันธรรมดาเนี่ย แล้วก็จริงๆแล้วยังไม่ได้เปิดให้เข้าชม นั่นก็คือสักการะ พระเจ้าตากสินมหาราชหล่อเป็นพลอยแดงทั้งองค์นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันแล้วก็ไปกราบพระบรมรูปที่หน้าค่ายตากสิน ซึ่งถ้าใครเล่นพระพี่เล่นพระไหมคือแบบมันนับถืออะไรเงี้ยคนเขาแบบเซียนพระ
อือฮึ
พระเจ้าตากปีหนึ่งแปดนี่ต้นแบบแบบเนี้ยเออต้นแบบก็คือพระรูปที่เราจะไปกราบแบบองค์ยืนเป็นแบบชนะศึกเลย
ว้าว
อันนั้นน่ะปีหนึ่งแปดนี่คือแบบนี่แหละจากในค่ายนี่แหละค่ะเกจิดังเลยแล้วคือถ้าใครมีของแท้ไปครอบครองเนี่ยสุดยอดค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ
อืม ตื่นเต้นละ ไป
ทีมงานทีมงาน
เซียนพระต้องมาแล้ว
เซนกุ๊กเข้ามาด้วย
ค่ะอันนี้ก็รถชาวบ้านแล้วก็เลาะเข้าไปนี่ค่ะพลอยแดงอันนี้เม็ดพลอยอันนี้กว่าจะรวบรวมและ
ก็หล่อเป็นองค์ ก็คือเมืองจันทร์น่ะจันทบุรีแต่ไหนแต่ไรเลยคือรองเมืองแร่ธาตุเป็นเมืองแห่งอัญมณี อย่างที่คำขวัญจังหวัดว่า
น้ำตกลือเลื่องเมืองผลไม้พริกไทยพันธุ์ดีอัญมณีมากเหลือเขื่อนจันทบูรณ์สมบูรณ์ธรรมชาติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชรวมญาติกู้ชาติที่จันทบุรีค่ะ
ว้าว
สวยจังเลยอ่ะใช่เนี่ยวิบวับวิบวับแล้วคือแบบ
ซื้อก็ได้
ด้วยความมีพ่อค้าพลอยเยอะเราก็รวมด้วยความศรัทธาค่ะแต่ตอนนี้คือเราสร้างกันไปแล้วก็สร้างเสร็จแล้วก็ตามแต่การบูรณะประดิษฐานตกแต่งเนี่ยยังไม่ได้เปิดอย่างเป็นทางการด้วยที่นี่นะคะก็ใครสนใจอยากจะร่วมบริจาคก็ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะอย่างนี้เพราะว่าพลอยเนี่ยมั่นคงเหมือนชาติหน้าเราจะได้แบบวิบวับวิบวับเจริญอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยังไม่เจอไหน
เดี๋ยวเพียงบีวับต้องเข้า
ถึงแบบตั้งข้าวเดี๋ยวเราจะไปบ่อพลอยกันด้วย
เดี๋ยวนะ โอเคไปเดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นิดนึงนะคะนี่ค่ะแล้วภาพที่เห็นอยู่นี่คือเป็นภาพที่มีการบันทึกในพงศาวดารแล้วก็มีช่างภาพค่ะวาดขึ้นมาพระเจ้าตากนะคะทรงขึ้นช้างพังคีรีบัญชรช้างพังก็คือพังก็คือช้างตัวเมียคือในประวัติศาสตร์เนี่ยการเข้าตีเมืองจันทร์เมื่อประตูเมืองปิดแล้วการทลายประตูเมืองได้ก็ต้องใช้ช้างพระเจ้าตากท่านทรงช้างขึ้นไปนะคะเพื่อจะทลายกำแพงเมืองและก็ถามว่าทำไมชาวจันทบุรีถึงภูมิใจในวันที่พระเจ้าตากตีเมืองจันทร์เราไม่เราภูมิใจที่ว่าเราได้ถูกท่านเลือกเป็นส่วนหนึ่ง
นี่จะเป็นจุดเริ่มต้นในการกอบกู้เอกราช เพราะว่าทางระยองทางอะไรต่างๆไล่มาแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็มารวบรวมไพร่พลที่ว่ามีจุดภูเพาะต้องไม่แปลง ซึ่งตอนนี้นักประวัติศาสตร์ก็ยังถกเถียงกันว่าอยู่จุดไหน แต่ที่แน่ๆเป็นการยืนยันค่ะ พงศาวดารในหลายๆเล่มเลยนะคะบันทึกว่าพระองค์ท่านได้ทรงช้างค่ะ ยิ่งยกทัพมาจันทร์ช้างพังคีรีบัญชร
เทคสองค่ะด้านหลังนะคะด้านฉากเนี่ยก็คือเป็นฉากพระราช วังเดิมหรือพระราชวังในพระเจ้ากรุงธนบุรีก็คือที่ในวังเดิมของ ในเขตของทหารเรือค่ะ ใช่ค่ะก็คือเรือในเรือเดิมนะคะซึ่งซึ่งที่นั่นที่ตอนนี้ก็ยังเป็นลักษณะแบบนี้ยังมีการบูรณะปฏิสังขรณ์แล้วก็รักษาคงเดิมก็คือเนี่ยบรรยากาศนี่คือท้องพระโรงที่ท่านประทับอยู่จริงเคยประทับอยู่จริงใช้จริงเป็นฉากนะคะและด้านขวามือหรือว่าด้านซ้ายมือของพลอยนะคะก็คือเส้นทางเดินทัพค่ะที่พระเจ้าตากนะคะเราก็เริ่มคิดว่าท่านเลือกจันทบุรีเป็นเมืองตั้งต้นก็คือท่านตีฝ่าวงล้อมจากอยุธยามาจันทร์ซึ่งในตอนเมื่อตอนห้าแปดเนี่ยพลอยก็เคยได้มีโอกาสขี่ม้าตามรอยก็คือขี่จากอยุธยามาจันทร์และในนี้แผนที่นี้ตอนเมื่อปีก่อนเนี่ยค่ะก็จะมีที่ว่าทัพเรือกู้ชาติเขาก็ทางเรือกองทัพเรือเนี่ยก็ทำขบวนเทิดพระเกียรติไปแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัดอะไรเงี้ยค่ะแต่ละจังหวัดก็มีการแสดงร่วมด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่ละจุดแต่ละจุดนั่งเรือก็ไปไปลงเรือบ้างบางจุดตามรอยจน
อืม อืม
จนกลับไปถึงอยุธยาคือได้บรรยากาศท่านน่ะคือถามว่าท่านจะเป็นเจ้าเมืองใช่ไหมคะและท่านตีฝ่าวงล้อมถ้าเอาภาษาชาวบ้านเลยอ่ะถ้าตามกฎมนเทียนบาลแล้วหรืออะไรต่างๆท่านก็คือเป็นเหมือนหนีออกมากบฏออกมาแต่สิ่งที่ท่านทำที่ท่านคิด ท่านไม่ได้หนีเพื่อใครหนีเพื่อว่าวันข้างหน้ายังมีผืนแผ่นดินไทยยังมีความเป็นไทยมีภาษาไทยมีวัฒนธรรมต่างๆให้ถึงลูกถึงหลานและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาดังนั้นท่านเลยตัดสินใจออกมาแล้วก็รวบรวมไพร่พลในระหว่างทางแน่นอนค่ะสมัยนั้นมันไม่ง่าย เหมือนอย่างตอนที่ขี่ม้ามานะแอบเล่าประสบการณ์คือขนาดเราขี่ยุคปัจจุบันน่ะมีถนนหนทางมันดูง่ายเราพักตามวัดแต่ลองนึกถึงท่านสิคะ
อือฮึ
ขี่มาข้าศึกก็ไล่ตามและบางทีมีทั้งศึกในศึกนอก แล้วอาหารมันไม่ได้มีเซเว่นแน่ๆค่ะยุคนั้นนะก็คือเจออะไรก็ต้องนี่แล้วก็ต้องคอยคิดแผนการที่ว่า จะมารวบรวมให้มันไงและก่อรวบรวมความเป็นไทยเพราะฉะนั้นเราจะถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์จะรู้ว่าใน สิบห้า ปีที่พระองค์ท่านครองราชย์ท่านรบถึง สิบเจ็ด ครั้งเลยทีเดียวนะคะงั้นก็เดี๋ยวชมแผนที่การเดินทัพก่อนค่ะสีน้ำเงินจากอยุธยามาจันทร์สีแดงเนี่ยจากจันทร์ล่องเรือขึ้น
ว้าว ถึงไหนแล้วครับตอนนี้ครับน้องพลอย
ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาถึงที่อู่ต่อเรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชค่ะ ที่ที่ว่าเป็นกมที่ศูนย์ก็คือว่าตอนนั้นปีสองสามหนึ่งศูนย์ที่กรุงแตกไปนะคะ ก็แล้วพระเจ้าตากนะคะ หรือเอ่อพญาตากในขณะนั้น ท่านก็รวบรวมไพร่พลแล้วก็ขี่ม้าเจ้าพระยามาจันทร์แล้วก็เห็นที่เนี่ยแหละเป็นชัยภูมิหลัก ด้วยความหาดทรายชายเลเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะว่ามุมเนี่ยเหมาะขนาดไหน พอเป็นทะเลทางนู้นไปตราดได้แล้วก็เข้ากลับไปที่อยุธยาได้เช่นกัน ตรงนี้ก็รวบรวมไพร่พล ซึ่งชาวจันทร์ภูมิใจว่าครั้งหนึ่งบางทีบรรพบุรุษของพวกเราเนี่ยแหละค่ะ ร่วมมือกับท่านต่อตรงเนี้ยต่อเรือในเวลา เจ็ด เดือนหรือ สาม เดือนนั้นนะคะอ่าว่าการต่อเรือก็มีทั้งแปลงเรือใหม่ แล้วก็นำเรือสำเภาบ้างแปลงเป็นเรือรบค่ะ เพื่อที่จะไปต่อสู้กับอริราชศัตรูในขณะนั้นนะคะ ซึ่งพระเจ้าตากเนี่ยคือท่านด้วยความมีเชื้อจีนในการด้านเรือสำเภาในการเดินเรือเนี่ยท่านก็มีประสบการณ์ทางด้านนั้น และท่านเลือกที่นี่แหละ เพราะว่ามีบริเวณที่กว้างขวางแล้วก็เหมาะสมค่ะ ซึ่งในตรงนี้นะคะจะมีอยู่สองจุดก็คือจะเป็นอู่ต่อเรือศาลใหญ่ก็คือว่าสร้างด้วยความศรัทธาของผู้คนเนี่ยแหละค่ะด้วยแรงศรัทธาสวยงาม และก็ทางด้านนั้นก็จะเป็นศาลเล็ก ซึ่งเขาเชื่อว่าเป็นศาลดั้งศาลเดิมที่พระองค์ท่านมาพักประทับอะค่ะ อันนี้เป็นโดยความเชื่อ แต่ว่าตามพงศาวดารหรือการระบุเนี่ยระบุเพียงแค่ว่ามีการต่อเรือขึ้นที่จันทบุรี ซึ่งพื้นดินแห่งนี้เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน
โอเค
ครับผม
โอ้วันนี้ดูการสอนขี่ม้าของอาจารย์ นะครับ กับม้า ทุกคนได้ลองขี่ไปแล้วนะครับรู้สึกประทับใจมากเลยครับ
สนุกไหม
อันนี้ที่ที่ค่ายอะไรหาอะไรนะ
พี่ต๋องครับอันนี้ค่ายอันนี้ค่ายอะไรครับ
อันนี้เป็นอู่ต่อเรือสง่งาม
อันนี้เป็นอู่ต่อเรือนะฮะ
เป็นจุดที่พระเจ้าตากมา
คุย
เอ่อ เหมือนกับว่าต่อเรือตรงเนี้ยก่อนที่ไป ตีที่วี
อืม
อ๋อ วันนี้นี่คือมีความสำคัญนี่นะ
อ่า เป็นถือว่าเป็นจุดที่มีความสำคัญในทางประวัติศาสตร์
มากเลย ครับ
จุดหนึ่ง อืม สมเด็จเจ้าตากสินมหาราช
เป็นอู่ต่อเรือ
อ่า
ของพระเจ้าตาก
อ่าต่อเรือพระเจ้าตาก ด้านนี้ก็จะมี
เรืออะไรครับที่ต่อเนี่ยเป็นเรือประเภทอะไร
ก็จะเป็นพวกเรือเรือเล็กอ่ะแล้วก็อาจจะเป็นเรือสำเภาอะไรเงี้ย
โอ้
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเกณฑ์มาจากเอ่อที่ สำเภาจีนที่ที่ตราดอะไรต่างพวกเนี้ย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ต่อต่อเรือที่นี่
ครับ อือฮึ
อ่า